เอาล่ะความรู้ในการเทรดเราต้องมีอะไรบ้างนะครับ มีบางคนบอกผมว่าโอ้โหพี่ครับผมเรียนเทรดมาเยอะแล้วเนี่ยผมยังวิเคราะห์ไม่เป็นเลยผมยังเทรดไม่ได้เลย คือต้องมาดูครับว่าเรามีองค์ความรู้อะไรกันบ้างอ่ะดูนะความรู้ที่เมื่อกี้ในการวิเคราะห์นะครับ เห็นผมใช้ความรู้อะไรบ้างอ่ะหนึ่งความรู้เรื่องการมองหลาย time frame ประกอบทิศทางกันเนาะอ่ามีอะไรอีกสองผมรู้เรื่อง chart pattern ใช่ไหมถ้าเรามีความรู้เรื่อง chart pattern นะครับ คุณจะมองเห็นว่าเนี่ยคือธง นี่คือ W นี่คืออะไรแบบนี้ มันประโยชน์ของมันนะครับ มันสามารถคาดการณ์ราคาได้ ว่าราคาจะไปถึงจุดไหน เนี่ยความรู้เรื่อง chart pattern นะทำให้คุณคาดการณ์ราคาได้ อ่าโอเค อย่างที่สามครับ รู้เรื่องแท่งเทียน แท่งเทียนตรงนี้มันช่วยประโยชน์อะไรนะครับ มันก็คือทำให้เราวิเคราะห์หน้างานได้ว่าเฮ้ยแท่งเทียนนี้มันกลับตัวแล้ว มันจะส่งผลต่อแรงยังไงนะ อันนี้อันนี้คือเรื่องแท่งเทียนนะครับ อืม นี่คือเรื่องแท่งเทียน ต่อไป นี่เรารู้เรื่องโซน retest นะครับ โอเค โซน retest pattern แล้วก็ประมาณนี้แหละครับ เอาแต่ว่าทุกอย่างทั้งหมดตรงนี้อันที่ห้านะครับ คุณต้องมี skill นี้ด้วย skill ประยุกต์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน ผมมองว่าทั้งหมดในทุกองค์ความรู้ตรงนี้มันเป็นเหมือนกับอะไรอะเป็นเหมือนมันเชื่อมกันนะเออทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมกันอยู่นะครับ ในทุกๆ time frame มันก็มีความสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ มันเชื่อมกัน การอ่านแรงตั้งแต่ เอ็ม สิบห้า เอ็ม ห้า ค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆขึ้นมา มันก็บ่งบอกได้ว่าตอนนี้กราฟกำลังคิดอะไรอยู่ กราฟกำลังอยากจะทำพฤติกรรมอะไร มันสามารถบ่งบอกได้ขนาดนั้นเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณสามารถเข้าใจเรื่องการมองหลากหลาย time frame และประยุกต์ใช้ทั้งหมดตรงนี้ได้บอกเลยว่า คุณก็จะอ่านขาด chart pattern นะครับ และใครที่สนใจนะอยากที่จะเทรดเก่งขึ้นนะครับ หรือว่าไปประยุกต์ใช้กับของเดิมที่คุณมี หรือตอนนี้คุณสังเกตเห็นแล้วว่าของเดิมที่คุณมีเนี่ย คุณอาจจะรู้แค่บางเรื่อง ใช่ไหมอ่า คุณอาจจะรู้แค่บางเรื่องเนาะ แต่คุณไม่สามารถประยุกต์ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ผมแนะนำเลยว่าคุณควรที่จะมาเรียนเพื่อปรับพื้นกับผมใหม่ทั้งหมดก่อน โอเคป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณรู้แค่บางเรื่องเนี่ย มันมันจะเหมือนกับ มันก็ปิดหูปิดตาตัวเองอะคุณควรจะรู้ในหลากหลายนะ หลากหลายเรื่องราว มันจะประยุกต์ใช้ได้ดีนะครับ ให้คุณเลิกคิดแบบนี้ไปก่อน คุณจำผมนะ เลิกคิดว่าการรู้เยอะมันจะตีกัน เลิกคิดครับ เพราะถ้าเกิดความรู้มันถูกต้อง การรู้เยอะมันจะเสริมทิศทางกัน มันจะประยุกต์เข้าใช้กันได้ โอเคไหมครับ มันเหมือนกับเหมือนเราทำข้อสอบ เอางี้กันทำข้อสอบคณิตศาสตร์ นี่ชอบเปรียบเทียบทำข้อสอบคณิตครับ เคยไหมไปทำข้อสอบแข่งขันเรื่องการแก้สมการ แต่ในโจทย์ข้อนั้นเนี่ยเรื่องการแก้สมการดันมีเรื่องพหุนาม ดันมีเรื่องเรื่องเซตเรื่องเดตอะไรเงี้ย อ่ะ แล้วก็สามดันใส่เรื่องล็อกการิทึมเข้าไป มีสามเรื่องนี้ครับ แก้สมการเนี่ย แต่ว่าสมการข้อนึงมันมีสามเรื่องอย่างเงี้ย เหมือนกันเลยเรื่องการเทรดเนี่ย พอคุณเปิดมาเจอกราฟครับ ปั้งเข้ามา มันดันมันมันมีหลายองค์ประกอบที่คุณต้องรู้อะมันมีองค์ประกอบแบบคุณต้องรู้เรื่องเทรนด์โซนสะท้อนอย่างเงี้ย เรื่อง ที เอฟ เรื่อง Time Frame เรื่อง Retest แท่งเทียน Pattern เห็นไหมครับ คือคุณต้องรู้ทุกองค์ประกอบอะเพื่อแก้สมการข้อนี้ แต่ถ้าเกิดคุณบอกเนี่ย ผมรู้แค่เรื่องเดียวพอครับ ผมจะทำข้อสอบแก้สมการ แต่ผมรู้แค่เรื่องพหุนาม ผมเก่งแค่เรื่องพหุนาม แต่บังเอิญข้อนั้นครับ มันมีทั้งพหุนามทั้ง det ทั้ง log <laughs> คุณไม่สามารถแก้ได้นะครับ เพราะว่าคุณไม่ได้รู้ทั้งหมด โอเคไหมครับ และมีวิธีเดียวคือเรียนรู้และประยุกต์ใช้เข้าด้วยกันนะครับ ดังนั้นแล้วมาเรียนเถอะในคลาสนี้ครับผม อ่านขาด chart pattern คลาสนี้ครับผมจะเรียกว่าเป็น Forex หนึ่งศูนย์สอง นะครับสำหรับคนที่เคยเทรดมาแล้วอ่าหรืออาจจะเคยพอรู้เรื่อง chart pattern บ้าง แต่อยากจะรู้ลึกไปมากกว่านี้นะครับว่าจุดเข้าที่มากกว่านั้นมันเป็นยังไง เราจะมั่นใจและ confirm ได้ยังไงว่าไอการ action แบบนี้มันจะส่งผลที่ดีต่อกราฟ ทิศทางจะไหลไปทางนั้นแน่ๆอ่ะก่อนเกิด pattern จะมีรูปทรงอะไรมาก่อนอ่ะคุณจะต้องรู้สิ่งนี้นะครับ ถึงจะเล่นได้ดีเนาะดังนั้นแล้วควรอย่างยิ่งที่จะเรียนในคลาสนี้นะครับ แต่ใครที่แบบ basic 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 มากนะครับ ให้มาลงคลาสนี้นะมาลงคลาสนี้ Forex Technical Analysis อ่ะ Forex หนึ่งศูนย์หนึ่ง คลาสนี้จะสอน basic พื้นฐานกันไปเลยนะครับ แล้วก็ใครไม่เคยเทรดเลย คุณต้องมาลงเนี่ยมือใหม่มาก อันนี้สอนตั้งแต่เรื่องโบรกเกอร์คืออะไรนะครับ Forex คืออะไร ตีกรอบตีเส้นทำยังไง เอ็ม ที โฟร์ ใช้ยังไงนะครับ มาลงในคลาสนี้